สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน กระผมบุ๊กร้านยางเจริญรุ่งเรือง ยินดีต้อนรับครับ วันนี้จะมานำเสนอบริการล้างลิ้นปีกผีเสื้อ หลายๆท่านคงเคยได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับบริการล้างลิ้นปีกผีเสื้อมาแล้วบ้าง ซึ่งรายละเอียดเป็นยังไงนั้น ทุกท่านสามารถรับฟังได้ณตอนนี้เลยครับ หากมีคำพูดใดหรือข้อมูลใดที่ผิดพลาดพลั้งไป กระผมขออภัยมาณที่นี้นะครับ ในเครื่องยนต์เบนซินนั้น ลิ้นปีกผีเสื้อ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เป็นหน้าต่างบานแรกๆของเครื่องยนต์เบนซิน การคำนวณอัตราการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง คำนวณจากปริมาณอากาศ ที่ไหลผ่านลิ้นปีกผีเสื้อ ดังนั้นหากองศาลิ้นปีกผีเสื้อผิด ก็เท่ากับการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงผิด และการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงผิด ก็เท่ากับการทำงานของเครื่องยนต์ที่ผิดปกติไป ตำแหน่งของลิ้นปีกผีเสื้อเครื่องยนต์เบนซินนั้น โดยมากจะอยู่หลังจากกล่องของกรองอากาศ และก่อนถึงท่อร่วม ไอ ดี หลัก โดยสังเกตง่ายๆคือตัวเรือนจะเป็นโลหะ เช่นอลูมิเนียมเป็นต้น ระยะเวลาในการทำความสะอาดลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ เราควรหมั่นทำความสะอาดลิ้นปีกผีเสื้อทุกๆ เจ็ดหมื่น กิโลเมตร สำหรับรถยนต์ที่ใช้งานในเมือง และทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตร สำหรับรถยนต์ที่ต้องใช้งานต่างจังหวัด ข้ามจังหวัด ไปในสถานที่ที่ต้องผ่านเผาขยะ ฝุ่นเยอะ หรือเผากอหญ้าก็ตาม สำหรับอาการของลิ้นปีกผีเสื้อที่สกปรกนะครับ ส่วนใหญ่ที่พบเจอคือจะมีอาการเครื่องเดินเบาไม่เรียบ ออกตัวมีการกระตุก หรือหนักที่สุดก็คือมีไฟ Engine Show เลยนะครับ เมื่อเราอ่านด้วยเครื่องสแกน โอ บี ดี Code นะครับ จะพบว่ามันจะมีโค้ด Engine too rich หรือ too lean นะครับ นั่นมันหมายความว่าในส่วนผสมของเชื้อเพลิงนั้นน้อยไปหรือหนาไปนั่นเอง สำหรับวิธีการล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ วิธีการก็คือถอดออกมานะครับ ทำความสะอาดด้านในด้านนอกให้เรียบร้อย และแน่นอนว่าระหว่างการที่เราทำการเช็ดทำความสะอาดนั้น เราจะกดไปโดนปีกผีเสื้อนะครับ ทำให้องศาผิดเพี้ยนไปนะครับ ส่วนหลักการสำคัญสำคัญในการล้างลิ้นปีกผีเสื้อให้ถูกต้องนะครับ จะมีอยู่สามอย่างนั้นก็คือ หนึ่ง พยายามล้างลิ้นปีกผีเสื้อโดยใช้น้ำยาล้างลิ้นปีกผีเสื้อโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าในส่วนผสมตรงนี้ มันจะช้าล้างเอาเฉพาะฝุ่นที่เกาะตามลิ้นปีกผีเสื้อและตัวเรือนออกไป จะไม่มีการกัดซีลหรือทำลายมอเตอร์ช่วยรอบเดินเบานะครับ ในหลายๆ ครั้งนะที่ผมพบว่าลูกค้าพยายามจะล้างลิ้นปีกผีเสื้อด้วยตนเอง โดยอาจจะได้รับข้อมูลมาว่าลิ้นปีกผีเสื้อสามารถล้างทำความสะอาดด้วยน้ำมันเบนซินนะครับ หรือโซแนกได้ โดยมากจะเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ เพราะว่า องค์ประกอบของลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยที่มีทั้งซีล วาล์วลิ้นปีกผีเสื้อ และชุดเซอร์โวมอเตอร์ ที่เรียกว่า Throttle Position Sensor หรือ TPS ที่ใช้ในการบ่งบอกองศาของลิ้นปีกผีเสื้อ เพื่อใช้ในการคำนวณร่วมกับการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์นะครับ โดยทั้งน้ำมันเบนซินและโซแนกนะครับ จะเข้าไปทำลายตัวซีลยางในเซอร์โวมอเตอร์นะครับ และเข้าไปทำลายวงจรภายในทั้งหมด ทำให้ตัวช่วยชดเชยรอบเดินเบานะครับ ไม่สามารถกลับมาทำงานได้เป็นเหมือนเดิม ประการที่สองต่อมานะครับ การถอดหรือประกอบก็ตามนะครับ เมื่อประกอบเข้าไปเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องกดน็อตปอนทุกตัวนะครับ เข้ากับค่าเดิมโรงงาน เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเรือนเสียหาย หรือส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเราสังเกตท่อร่วม ไอ ดี จะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไขมากจนเกินไป มันจะทำให้ท่อร่วมที่เป็นพลาสติกเกิดการแตกนะครับ ชำรุดเสียหาย หรือถ้าเกิดเราไขน้อยจนเกินไป ก็จะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างท่อ ไอ ดี นะครับ และลิ้นปีกผีเสื้อ ทำให้อากาศรอบๆท่อร่วม ไอ ดี ถูกดูดเข้าโดยไม่ผ่านลิ้นปีกผีเสื้อ เครื่องยนต์ก็จะพบว่า มันมีปริมาณอากาศที่มากเกินกว่าปกติจากไหนไม่รู้นะครับ แล้วไปขึ้น Engine Show อีกทีว่า System Too Lean คือตอนนี้ส่วนผสมมันบางจนเกินไป คือมีอากาศมาจากไหนไม่รู้ไม่ผ่านการคำนวณมานะครับ เข้าสู่ห้องเผาไหม้ ทำให้การฉีดผิดพลาดและเครื่องก็จะกระตุกในที่สุดนะครับ ส่วนประการที่สามนะครับ อันนี้สำคัญมากๆมากๆอีกอันหนึ่งก็คือการ learning อย่างถูกวิธีด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่า แต่ละยี่ห้อรถแต่ละรุ่น learning ไม่เหมือนกันนะครับ ถูกวางโปรแกรมไม่เหมือนกัน อย่างหลายๆรุ่นนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งผมมาว่า ทำการล้างลิ้นปีกผีเสื้อแล้วนะครับ ด้วยตนเองนะครับ ดูจากยูทง YouTube อะไรมานะครับ แล้วก็ให้ถอดขั้วลบออกนะครับ แล้วนับหนึ่งถึงสิบในใจประกอบกลับเข้าไปใหม่ สตาร์ทรถ รอบกลับมาไม่นิ่งเหมือนเดิม อรอบเดินเบาของเขาก็จะยังคงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ ในบางรายเจอ สองพัน รอบ แม้เปิดแอร์ก็ยังไม่ลงนะครับ ต่อให้ถอดขั้วแบตทิ้งไว้หนึ่งคืนก็ยังไม่หายนะครับ เพราะว่าโปรแกรมตัวนี้มันไม่ได้จำด้วยแรมนะครับ มันจำด้วยองศาสุดท้ายที่เราประกอบเข้าไป และต่อให้เรา mark ไว้ก็ไม่เท่าเดิมครับ นะก็มีการยกรถเข้ามาให้เราทำค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับข้อเสนอแนะในการดูแลลิ้นปีกผีเสื้อให้พร้อมใช้งานนะครับ คือ หนึ่ง ควรเปลี่ยนกรองอากาศตามระยะหรือหมั่นตรวจสอบความสะอาดนะครับ กรองอากาศนะครับ ผมแนะนำว่าพยายามอย่าเป่าด้วยลมที่มีความแรงสูงนะครับ ให้แค่เคาะๆกับพื้นพอนะฮะ แล้วก็พยายามหาผ้าปิดปากไว้ปิดจมูกไว้นะครับ อย่าให้เด็กหรือสัตว์เลี้ยงอยู่ใกล้ๆนะครับ เพราะว่าฝุ่นจะค่อนข้างเยอะนะครับผม ส่วนข้อที่สองนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่มีความเหมาะสม หรือความหนืดเหมาะสม และมาตรฐานเหมาะสมกับตัวรถของเรา เพราะว่าน้ำมันเครื่องนี้นะครับจะไปมีผลต่อค่า oil consumption ที่ไหลออกมาทาง blow by gas นะครับเพื่อไปหล่อลื่นวาล์ว นะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องผิดเบอร์เนี่ยครับหรือมาตรฐานผิดเนี่ย เขม่าตรงนี้จะไปเกาะนะครับอยู่ตามลิ้นปีกผีเสื้อส่งผลทำให้ลิ้นปีกผีเสื้อสกปรกไวขึ้นนะครับประเด็นที่สามนะครับ ไม่เหยียบหรือกระทืบคันเร่งบ่อยๆนอกจากจะลดการสกปรกของลิ้นปีกผีเสื้อได้แล้วนะครับยังช่วยประหยัดน้ำมันได้อีกต่างหากนะครับ
อันนี้ล้างลิ้นปีกผีเสื้อเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ learning รอบจะสูงหน่อย อ่ะพอดีตัวนี้รอบไม่ขึ้นนะครับ อ่ะสูงเสียงเสียงรอบสูงมากเลยเดี๋ยวดูใน โอ บี ดี ก่อนนะครับ นะ นะครับ ดูจากตัวนี้นะครับ มี Mil On ด้วยนะครับ ไฟ Engine Show นะครับ ก็จะมีอยู่หลักๆก็คือจะ System to Rich ก็คือรถนะครับ หรือเครื่องยนต์เนี่ย มีอาการฉีดหนาเกินไปนะครับเออตัวนี้มี การติดแก๊สร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ Catalytic Converter นะครับ ก็คือไม่ไหวนะครับ น่าจะตันนะครับ ตัวนี้มี Purge ด้วย Purge Control น่าจะมีอาการสายหลุดนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวลองไปดูกัน นะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่งล้างลิ้นปีกผีเสื้อเสร็จนะครับ รอบตัวนี้จะขึ้นสูงนะครับ โอ้สั่นทั้งคันเลย นะครับรอบตัวนี้ขึ้นขึ้นสูงมากนะครับ น่าจะสูงกว่าพันรอบอยู่แล้วครับ เดี๋ยวมาดู อ่านะหนึ่งพันสี่ร้อยรอบนะครับ ต่อไปเราจะทำการ learning นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากที่เราทำการ learning นะครับ รถคันเดิมนะครับ อ่าแต่ผ่านการ learning หลังจากการล้างลิ้นปีกผีเสื้อเรียบร้อยก็รอบจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ถึง แปดร้อยแปดสิบ โดยประมาณนะครับผม อันนี้จะยังไม่เปิดแอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเปิดแอร์จะประมาณนี้ครับ นี่เปิดแอร์สุดนะครับ ไปนะครับกด เอ ซี เรียบร้อยนะครับ อ่า เก้าร้อยกว่าไม่ถึงพันนะครับ ขับรถ happy ครับ อ่า อันนี้เดินเบาเรียบๆนิ่งๆเลย แอร์เย็นสบายนะครับผมกำลังอัดมาทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ นะครับ เข้ารับบริการล้างลิ้นปีกผีเสื้อพร้อมบริการ Learning นะครับ ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กงามวงวานและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองงามวงวานยินดีต้อนรับนะครับ
เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและอย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลโป่งโป่ง